ชมวิวทิวทัศน์เมืองนครพนมกันค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากเลย สวยงามค่ะ เอาวิวมาฝากนะคะ เก็บวิวสวยๆมาฝากค่ะ มาเมืองนคร พักเมืองนครพนมหนึ่งคืน อายุยืนหมื่นปีเลยนะคะ เชื่อไหมคะ เชิญนะคะ เชิญมาเที่ยวเมืองนครพนมกันนะคะ สวยงามค่ะ ทุกคนเห็นแล้วอิจฉาคนนครพนมกันเป็นแถวเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามภูเขาเป็นของฝั่งลาว ทิวทัศน์ทอดยาวเป็นของฝั่งไทยค่ะ วิวทิวทัศน์หลักล้านค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ